Morning ทุกคน นี่ชุดดิฉันพร้อมมากก็คือชุดอินเดีย <laughs> ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงหน่อยๆนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ Walking Street ตอนไม่มีคน Little India อะไรแบบนี้ ต้องติดตาม ตามบนมาเลย
Stop!
เฮ้ย หน้าตาของคนยังไม่ค่อยตื่นนะ ตอนนี้เราถึงย่าน Walking Street Art นะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป ถ่ายรูปเป็นอินเดียจ้า ถ่ายรูปให้พี่ไทยนะ
Stop!
เมียกูต้องเปิดให้ดูตัวอย่าง นี่ ต้องระยะประมาณอยู่ห่างกันประมาณนี้
มา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
Stop!
ตอนนี้นะคะพี่ไทยก็คือเอามาจากมิวสิกวิดีโอ prop เยอะมาก ดิฉันก็คืออินเดียท่านหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรงอื่นต่อ ตอนนี้นะคะเราผ่านจุดที่หนึ่งไปแล้ว ไม่รู้เป็นไง ไปอินเดีย ก็คือรับบทคนปั่นรถถีบแล้ว ไปได้ แมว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 นี่เพื่อนใครเนี่ย ไปต่อ
เสพแมวก่อน เสพแมว แล้วถ่ายภาพเคลื่อนไหวไหมที่เราแบบมา action ท่ารัวๆตรงเนี้ย
มึงกูเหนื่อย
น้ำออกแล้วหนึ่ง
เหงื่อเต็มหมดแล้วจ้ะ สภาพ ไม่ไหวจริง อินเดีย ทุกคนเราเจอร้าน อินเดีย ว้าว เดี๋ยววันนี้เราจะกินโรตี โรตีเพราะเราใส่ชุดอินเดีย
อ๋อ chicken
Thank you.
อ่า ใช่แก้ว
ทุกคนทุกคนคิดว่าโรตีเนี่ยเป็นอาหารอินเดียหรือว่าอิสลาม แต่จริงๆแล้วเป็น อาหารของ ฝั่งนู้นอ่ะ เขาก็กินกันทุกชนชาติ หรือเปล่า คือตอนนี้อินเดียกับอิสลามอ่ะในประเทศอินเดีย มันก็ อยู่รวมกันแล้วไง มันน่าจะเป็นอาหารอินเดียนะ โรตีอ่ะ เนาะ แกงเนื้ออร่อย มันจะแบบ เผ็ดๆหน่อย พี่ไทยสั่งแกงเนื้อ เราสั่งไก่ทอด เรารู้แล้ว จริงๆแล้วมันเป็นอาหารอินเดียเว้ย แล้วก็ชาซีลอนด้วย ชาซีลอนเนี่ยมาจากศรีลังกามาจากอินเดียแรกเริ่มเดิมทีเลยนะ ถ้าสมมุติว่าดูในตามประวัติศาสตร์อะคือด้วยความที่ตรงเนี้ยมันเป็นช่องแคบมะละกาใช่ไหม แล้วมันก็จะมีการขนส่ง พวก เครื่องเทศอาหาร ทุกอย่างอะเป็น เป็นการค้า ที่ล่องเรือจากเอเชียไปทางยุโรปอะเนาะทางนี้ก็จะเป็น ช่องทางการค้าขาย อินเดียเนี่ยก็ทำการส่งออก เครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอตัวชาเนี่ยจริงๆแล้วที่มันโด่งดังที่เนี่ยต้นกำเนิดมันอะก็มาจากแถบนั้นแหละก็คือศรีลังกาอินเดียอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ที่นี่เนี่ยมันก็มีคนที่เป็นคนอินเดียเนี่ยมาอาศัยอยู่เยอะแยะเลยเพราะว่า มันเป็นช่องแคบมะละกาไง เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะทำการ เดินเรือเดินสมุทรเนี่ยมาทางช่องแคบนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นที่ ตั้งหลักปักฐานของคน ที่อยู่แถบๆนั้นน่ะตั้งแต่สมัยโบราณมาเลย ที่นี่ก็เลยมีย่านลิตเติ้ลอินเดีย จริงๆย่านลิตเติ้ลอินเดียนี่ก็น่าไปมาก เดี๋ยวไว้ไป ชาซีลอน ชาซีลอน นั่นแหละ มันมาจาก ศรีลังกา ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดูสิ ถูกต้อง ทุกคนต้นกำเนิดชาซีลอนเนี่ยกำเนิดมาจากประเทศศรีลังกาจ้า ว้าว เก่งมาก โอเคกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ ไปดูซิเท่าไหร่ กลับบ้านได้ ตอนนี้เรากินอิ่มแล้วเรากลับไปนอน เพราะเราตื่นเช้า วันนี้มีเทศกาลอะไรไม่รู้ เป็นเหมือนแบบเทศกาลอะไรสักอย่าง ที่นี่คือพหุวัฒนธรรมของจริง ระหว่างที่ มีการแห่ ก็มี ที่มัสยิด ตรงนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะ ที่ทำให้ปีนังเนี่ยได้เป็นเมืองยูเนสโกก็คือเป็นเมืองที่แบบเป็นพหุวัฒนธรรมอ่ะมีหลายๆเชื้อชาติคือมีหลาย วัฒนธรรมมากๆที่รวมอยู่บนเกาะ มีทั้งจีนอิสลามอินเดีย โหเยอะแยะอะ แล้วคือบ้านเมืองก็ แตกต่าง ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นคน หรือเอ่ออาคารบ้านเรือนเนี่ย ก็ สับและก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วย สวยมาก บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อยจบแล้ว เคยมีคนบอกว่าให้เราอะถ่ายคลิปท่องเที่ยวใน YouTube อะไรแบบเนี้ย เออ ได้เงินนะ แต่เราจะบอกนะว่า การเที่ยวแบบถ่ายคลิปไปด้วยอะมันไม่สนุกนะเว้ย เออ มันจะไม่เหมือนการเที่ยวอีกต่อไปแล้ว คือเราไม่สามารถฟรีสไตล์ได้เว้ย เราจะต้องถือกล้องเนี่ย เพื่อทำอะไรตลอด ไม่ว่าจะกินข้าว ก็ต้องถ่ายไปด้วย กินไปด้วย หรือว่าไปเที่ยว อ่ะ ลองไปดู บอกไม่ถูก คือมันจะไม่เหมือนการเที่ยวปกติ อีกต่อไป มันไม่ได้สนุก เหมือนการที่เราไปเที่ยวเล่นอะไรแบบเนี้ย การทำทำเป็นงานจริงๆอะนะ มันวุ่นวายอะมันไม่สนุกอะมันไม่สนุกในการเที่ยวนะ ไม่ได้ไม่สนุกในการทำงาน ทุกคนเคยเห็นคลิปที่แบบเขาบอกว่าเขาไปเที่ยวคนเดียวไหม ที่เขาเหมือนกับเอากล้องวางเอาไว้ แล้วก็ขับรถผ่านไปให้เห็นแค่ล้อหรืออะไรเงี้ย พวก position พวก compose อะไรเงี้ยนะขับรถผ่านไปเห็นแต่ล้อ คือถ้าเขาไปคนเดียวจริงๆอ่ะ เขาจะต้องเอากล้องมาวางก่อน แล้วก็เตรียมรถขับรถไป พอขับรถไปรับสายตาเขาก็ต้องขับกลับมาเพื่อมาหยิบกล้อง แล้วก็เอาไปเซตใหม่แบบเนี้ยทำแบบเนี้ย มันไม่เหมือนการไปเที่ยวปกติหรอก เอาจริงๆนะ อะไรวะ คนนั้นเป็นอะไร จริง มันจะไม่สนุก มันจะแบบคลิปที่เราเห็นน่ะ กับความชีวิตจริงอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันนะ นั่นแหละ คือเหตุผลว่าไม่ทำ แต่ว่าถ้าเขาจ้างให้แบบถ่ายแล้วก็ตัดน่ะเออทำบ้างนะ แต่ถ้าสมมติว่าไปเที่ยวแล้วทำเองให้เป็นแบบอาชีพอะคือคิดว่ามันมันเที่ยวไม่สนุกอะบางครั้งเราก็แบบอยากนอน ไม่อยากถ่ายไม่เอากล้องไป อยากจะกินกินกิน อยากที่จะเดินไปเลย ไม่ต้องเดินกลับไปกลับมาเพื่อมาเอากล้อง อะไรแบบเนี้ย คือเราอะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอเนี่ย เป็นงานอดิเรกไม่ไม่ได้ถ่ายจริงจังอะไร ถ่ายเล่นๆมันสนุกอะเออ ได้ลองทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเอามาเป็นอาชีพ เพราะว่าเป็นอาชีพไม่สนุก เราทำอาชีพเพื่อเอาเงินของอาชีพไปทำในสิ่งที่เราชอบดีกว่า ขอให้ทุกคนมีสิ่งที่ชอบในชีวิตที่เราจะได้ทำในทุกๆวัน เป็นสิ่งที่ดี แบบนี้คือ การใช้ชีวิต ที่ ดีสำหรับเรานะชอบ คลิปนี้จบแล้ว บาย